สวัสดีครับพี่น้องครับกับช่อง YouTube จักกริช เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official ครับวันนี้บรรยากาศ บ้านงานครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ เตรียมงานเฮากะ เจ้าภาพเอื้อนไปกินข้าวครับ ตอนนี้
ขอสติ๊กเกอร์นะครับ ขอสติ๊กเกอร์นะครับ
ครับวางเลยครับ
ขอสติ๊กเกอร์นะครับขอสติ๊กเกอร์นะครับ
วางเลยก็ สติกเกอร์ว่าท่านเห็นอยู่ครับ
ไว้ใจแล้ว
บรรยากาศแฟนคลับตัวน้อยๆครับเดินทางมาขอสติกเกอร์พะนะ ฝากไปถึง บอสเด้อครับเด้อสติกเกอร์สติกเกอร์เด็กน้อยอยากได้สติกเกอร์ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตยางไปกินข้าวกัน แฟนคลับตัวน้อย ครับวางเลยครับ สติกเกอร์รถแห่บ่ สติกเกอร์รถแห่ว่าท่านเห็ดอยู่ไหม ว่าท่านเห็ดอยู่ หัวก็มาเดี๋ยวสีเห็ดให้เด้อ
ครับครับ
บรรยากาศครับพอหอดหน้างานกะ มาขอสติกเกอร์
ฮะ
ขอสติกเกอร์รถแห่พะนะ
กุญแจนะ เออเดี๋ยวจังไปนั่นกัน
มองไหน
มันลำบากบางทางเลี้ยวครับ
เนี่ย
แม่นแต่ว่าก็คือว่า นี่ตรงนี้ตรงโค้งของเขานี่มันโค้งหน่อยแล้วบัดนี้ ถ้าเกิดว่าที่ไปทางพุ่นมันก็ติดเต็นท์งานบัดนี้ ก็เลยว่า เดี๋ยวเขากินข้าวกินน้ำก่อน
โอเค
เขาตีเอารถเขาทางที่แบบปลายทางออกมาเขามาเขามาเขามาแล้วเขาไปกลับรถไปจอดรออยู่ของพุ่นให้เพิ่นไปตั้งขบวนอยู่พุ่นจังอ้อม คือประเด็นว่าคนอยู่นี่เพิ่นตีแห่ขบวนนี่ให้ผ่านศาลปู่
อ๋อ
ให้คนในบ้านไหว้ปู่
โอเค
จังเขาวัดนะสินะความหมายครับ
โอเคครับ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 เดี๋ยวกินข้าวกันยังว่ากันอีกทีนึงโอเคครับ
แต่ว่าไปเบิ่ง เออไป ไปละ
อันไหนครับขั้นไหน
เออ แม่นแม่น974
บ้านเจ้าภาพที่ไหน ไส้นี่ป่ะอ๋อ ไปพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำบ้านเจ้าภาพครับ เด็กหน่อยมันขอสติกเกอร์ไหม
บ่ทันเฮ็ดอยู่
เขาสิได้เฮ็ดได้นี่
แม่น
นี่แหละครับไปบ้านไหนเขากสิ
จังหวัดไปว่าแบบ คนสิยับออกว่า
แฟนครับเด็กหน่อยมาหาขอสติกเกอร์
ทั้งเรื่องสายไฟเรื่องอันนั้นกับพ่อนั่นได้อยู่มีอยู่สองจุดแต่ว่ามันก็สามารถยกได้ แต่ว่าปัญหาคือว่า
มุมโค้งสิ
แม่นมันโค้ง โค้งนั่นแล้ว
มันพ่อไปได้ปะ
รถเฮามันใหญ่โค้งจังซี่สมมุติว่าโค้งจังซี่
เนี่ย พ่อโยกได้ปะ
ได้อยู่
โอ เคโอเค ต้องคอยโยกเอา ตอนนี้มาถึงบ้านเจ้าภาพแล้วครับ เจ้าภาพไปกินข้าว ครับบรรยากาศออกงาน คือว่ามื้อนี้เป็นงานแห่ ที่ได้แห่ครั้งแรกแล้วครับ เพราะที่ผ่านๆมาก็มีแต่จอดเล่น มื้อนี้สิได้ลองโชเฟอร์ใหม่ครับเพิ่นสิแห่ได้บ่อ้อมบ้าน <laughs> มาเบิ่งกันว่าการขับรถแห่อ้อมบ้านสิเป็นจังได เป็นครั้งแรกบ่ ขับรถแห่
บ่ครับ อยู่บ้านผมก็เฮ็ดอันนี้อยู่แฮมโหรีอยู่แต่ว่าเป็นรถอีแตนเด้
เคยขับ เคยขับอยู่ อ๋อ เออ
มันก็บ่คือรถใหญ่จังหวะ
เนาะจังหวะเนาะ
ย้ายเปิดแล้วบ่ เอาน้ำโค้ก
บรรยากาศโดยรอบ อาจจะเป็นวุ่นวายแน่จังหน่อยพี่น้อง บรรยากาศหน้างานครับ
เพราะเป็น
อยู่ในเนี้ยว่ามาละ
ทีมงานนักดนตรีครับนั่งกินข้าว โอเคครับขออนุญาต กินข้าวกินน้ำก่อนกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณหลายๆครับอย่าลืม